นะครับก็จะเป็นคอร์สที่แนะนำวิธีการทำฟอนต์เนาะเราจะทำฟอนต์ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะก็คือ การเรียนรู้นะครับว่าฟอนต์นั้นคืออะไรเนาะเราจะต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าฟอนต์นั้นคืออะไรนะแล้วก็มีความเข้าใจว่าลักษณะฟอนต์นั้นเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นความรู้เบื้องต้นนะเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นนะ บทนี้นะก็จะมาพูดกันว่าฟอนต์คืออะไรนะครับมาเรามาดูกันเลยนะว่าฟอนต์คืออะไรนะครับ ฟอนต์นะครับก็จะประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วนด้วยกันนะแต่ละส่วนก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะแตกต่างกันไปนะ วันนี้เราก็จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์บางตัวที่เราควรจะต้องรู้ในการทำฟอนต์กันก่อนนะ อันแรกนะครับก็คือ alphabet นะ alphabet ก็คือตัวอักขระที่เป็นตัวอักษรนะครับ A ถึง Z นะ A B C D E ในแต่ละตัวแต่ตัวอักษรเนี่ยนะก็จะเรียก alphabet แล้วก็บางครั้งที่เราไปดูในงานสต็อกที่เป็นภาพวาดหรือว่าภาพกราฟิกเวกเตอร์อะไรที่เป็น A B C ที่เขาจะเขียนคำว่า alphabet นั่นหมายความว่าเขาทำตัวอักษรขายเป็นไฟล์ SVG หรือว่า EPS หรือว่าเป็นไฟล์ PNG ก็แล้วแต่ก็จะเป็นลักษณะภาพตัวอักษรที่บางครั้งเราเห็นภาพตัวอักษรมีลวดลายต่างๆนะมีสีมีการ์ตูนมีประกอบนั่นแหละเขาเรียกฟอนต์ขึ้นมานะเนี่ยตัวอักษรมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ย
นะเป็นว่า
นี่นะคุณเห็นไหมเนี่ย วางแบบนี้นะสวยไม่สวยคุณแก้ได้นะเราเขียนไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีแก้ปรับได้ทีหลัง เนี่ยเขียนไปให้ครบแนะนำว่าเขียนทีเดียวแล้วให้ครบนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับ feeling เหมือนกันในตัวอย่างนะ เพราะบางทีเราทำไม่เสร็จกลับมาเขียนอีกทีมันจะไม่เหมือน มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ feel อารมณ์ของตัวอักษรก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเหมือนเราคัดลายมือ เราทำให้เสร็จไปทีเดียวก่อนเลยครั้งแรกเส้นขึ้นมาแล้วก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม ตัวนี้ที่เป็นเหมือนกระดาษสองอันซ้อนกันเห็นไหมเอ่ย แบบนึงนะเดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆ ตัวนี้ที่เป็นเหมือนกระดาษซ้อนกันนะครับ ก็คือการทำสำเนาหรือ Copy นั่นเองทำซ้ำระยะห่างต่างกันก็กด Ctrl นะแต่ถ้ากดแบบใกล้ๆกันก็กด Shift แล้วเราก็รวมกลุ่ม ข้อดีของการรวมกลุ่มคือเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปนั่งวาง layout ใหม่เราก็แค่ปรับขนาด จะแบบนี้ก็ได้